Hello everyone, this is TawanReview Channel. In this video clip, I will speak both Thai and English together. TawanReview สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ I get a question from Myanmar pilot. This is the beginner. He asked me how aileron elevator and rudder move when move the stick. ผมได้รับคำถามมานะครับจากนักบินชาวเมียนมานะครับ เป็นมือใหม่บอกว่าเนี่ยอยากจะรู้ว่าเวลาที่เราโยกไอตัว aileron ขวาซ้ายซ้ายขวา elevator แล้วก็ rudder เนี่ย ตัวนี้ต้องโยกไปทางไหนมาดูกันครับ Let's start. This is aileron เริ่มนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า aileron นี่ครับที่เราโยกซ้ายขวานี่นะครับ ก็จะไปทำให้ตัว aileron ของปีกเครื่องบินเนี่ยโยก This is the aileron left and aileron right. When you move the stick to the left hand side, this the left aileron side is up. เวลาที่เราโยก stick ไปทางซ้ายนะครับ aileron ซ้ายจะยกขึ้น Then when you move aileron to right hand side, the aileron on the right hand side will up and this is the opposite side. พอเราโยกไปทางขวานะครับ ตัวขวาก็จะขึ้น ตัวซ้ายก็จะลงนี่นะครับ ก็จะสลับกัน left ซ้าย right ขวานะครับ right up left down left left up right down ก็จะสลับกันนะครับ โยกซ้ายเนี่ยข้างซ้ายขึ้น ข้างขวาลง พอโยกไปทางขวาข้างขวาขึ้น ข้างซ้ายลง Next ต่อไปนะครับจะเป็น elevator ตัวนี้ This is elevator or up down ก็เป็นตัวที่เราเรียกว่า up down หรือเรียกว่า elevator stick นะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ขึ้นลงตัวนี้ นี่นะครับ stick ขึ้นลง เวลาเรากด up down up ก็คือขึ้นนะครับ เครื่องบินเชิดขึ้น เวลา up เนี่ย ตัวนี้จะขึ้น ตัวท้ายจะขึ้น The end of elevator will up. This is up. ต่อไปนะครับ down ผลักไปข้างหน้า down. The end of elevator will down. Up down up down นะครับ เวลาที่เรากด up เนี่ย เครื่องบินก็จะเชิดหัวขึ้น เวลาที่เราผลักไป down เครื่องบินก็จะหัวมุดลงพื้น ต่อไปก็คือตัว rudder นะครับ Next is rudder, this one. The rudder function is will turn your airplane turn left and turn right. Rudder จะมีหน้าที่ทำให้เครื่องบินเราเลี้ยวนะครับ เวลาที่เราต้องการเลี้ยวซ้ายเราก็โยกไปทางซ้ายตัวนี้ โยกไปทางขวา เครื่องบินก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา When you move stick rudder to left hand side, this rudder will move to left, left, center, right, center. เลี้ยวซ้ายนะครับ โยกมาทางซ้าย ตัว rudder ก็จะมาทางซ้าย บินให้ตรงก็กลับมาตรงกลางนะครับ จะเลี้ยวขวาผลักไปทางขวา ตรงนี้ก็จะไปขวา พอจะบินให้ตรงก็กลับมาตรงกลาง Aileron นะครับ ทวนนะครับ aileron ซ้ายยก โยกซ้ายซ้ายยกที่เขาเรียกว่าโยกซ้ายซ้ายยกคือหนีโยกซ้าย ซ้ายยก left left up aileron right right up โยกขวาขวายกนะครับ ต่อไป elevator นะครับ up ท้ายยก ท้าย up end up down elevator end of elevator down rudder นะครับ Next rudder left rudder left right rudder right โยกซ้ายมาทางซ้าย rudder นะครับ โยกขวามาทางขวา In case you move left or right, up, down, turn left and turn right, and this function is opposite side, you can change direction by use the menu reverse. ในกรณีที่เราโยก aileron ซ้ายขวานะครับ แต่ตัวนี้ทำงานตรงข้าม หรือว่า up down ตรงนี้ทำงานไม่ถูกต้อง หรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วตัวนี้ทำงานไม่ถูกต้องเนี่ย เราสามารถไปแก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนที่เมนู reverse ไว้เดี๋ยวผมจะทำวิธีการ reverse ให้ดูอีกทีนะครับ ว่าวิธีการทำยังไงไม่ยากครับ It will be great if you play subscribe. Happy fun flying TawanReview Thailand สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ